เอานะครับผมนะฮะก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับผมรบกวนช่วยกด Subscribe Channel คีคีเกมกันด้วยนะครับผมนะ Channel นี้ก็ทำเกี่ยว Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะครับผมนะฮะนะครับผมนะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยฮะก็ไม่มีอะไรนะฮะก็ เอ่อบางคนถามว่าไอ้เหี้ยไม่มีอะไรมึงอัดคลิปทำไมนะก็โอเคผมก็จะมาบอกว่าผม อุ้ย นะผมก็จะมาบอกว่า ผมจะเปิดเซิร์ฟ Minecraft นะครับผมนะฮะผมไม่รู้เลยว่าจะเปิดยังไงนะผมขอปรึกษาก่อนนะแต่ก็น่าจะได้เล่นเร็วๆนี้แน่นอนนะผมว่าผมจะเปิดนะก็ไม่รู้ว่าจะเปิดเมื่อไหร่เนาะโอเคก็ใครที่รอเล่นนะฮะก็ทำก็บอกผมหน่อยนะว่าใครรอเล่นบ้างผมจะว่าจะได้รู้ไงว่ามีใครเล่น มากเยอะแค่ไหนนะครับผมนะฮะผมจะได้ตัดสินใจอีกทีนะว่าเปิดดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แต่เกมนี้คือมันไม่เกี่ยวอะไรเลยนะก็ถ้าจะเข้าไปใน Minecraft ก็เดินเล่นเปล่าๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรผมก็ มาฮะมาดูบ้านตัวเองด้วยนะโอ้โหเวลเวลสิบนะฮะแม่งไม่น่ารีบอัพก่อนเลยนะครับผมนะฮะก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะผมว่าอยากจะเปิดเซิร์ฟ Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะฮะในโทรศัพท์นะครับผมนะฮะก็น่าจะเป็นแนวคิด พี วี พี นะครับผมนะฮะก็ นะก็รอเล่นได้นะผมไม่รู้ยังไม่รู้เลยว่าเป็นเวอร์ชันไหนนะครับผมปรึกษากับคนคนนึงอยู่นะครับผมนะฮะก็ใครที่รอเล่นนะก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกผมได้ด้วยนะเดี๋ยวก็ผมจะได้รู้ไงว่า มีใครรอเล่นบ้างนะฮะหรือว่ามีใครอะไรยังไงนะครับผมนะว่ามากเยอะแค่ไหนนะผมจะได้แบบดูด้วยนะว่ามีคนเล่นเท่าไหร่นะครับผมนะก็ถือว่าผมเปิดมาไงคนเล่นน้อยอย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้มสำหรับที่ผมเปิดใช่ไหมผมก็ต้องมาถามท่านผู้ชมก่อนนะฮะก็โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะก็ไม่มีอะไรแล้วฮะเงี้ยฝากกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะใครที่สนใจเล่นเซิร์ฟเวอร์นะก็ สามารถคอมเมนต์บอกได้นะฮะก็บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบาย
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม